สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเมาท์มอยละครชะตาหงส์กัน เริ่มมาที่ตัวของมณีจันนี่มันตัวแม่แห่งวงการมูเตลูของแท้ ตอนแรกไกรสรสติเริ่มกลับมาแล้วนะ เริ่มจำเรื่องราวได้บ้าง แต่เดี๋ยวก่อนมณีจันไม่มีวันปล่อยเขาให้หลุดมือแน่นอน นางเลยหยิบน้ำมันดอกทองโยนีมาใช้กับไกรสรอีกครั้ง โอ้ยรอบที่แล้วว่ายับแล้วนะ รอบนี้หนักกว่าเดิม งานนี้เล่นใหญ่มาก เพราะเธอต้องการให้ไกรสรลุ่มหลงแบบถอนตัวไม่ขึ้น แต่แรงไปหน่อยไกรสรดันเกิดอาการคลุ้มคลั่ง อาละวาดหนักจนคนทั้งบ้านแตกตื่น สุดท้ายต้องหามส่งโรงพยาบาลด่วน วรรณดีทนดูไม่ไหว เธอรู้ว่ามณีจันทร์ต้องเล่นของแน่ๆ เลยแอบเอาน้ำตำลึงที่มีฤทธิ์ถอนพิษของน้ำมันดอกทองโยนีมาให้ไกรสรดื่ม เอาละสิ ถ้าแผนนี้สำเร็จ นางมณีจันทร์มีหนาวแน่ แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะสิงห์เริ่มทนแม่ตัวเองไม่ไหว สิงห์เห็นมณีจันทร์เอาแต่โวยวาย ใช้อารมณ์กับวรรณดี และคนในครอบครัวจนเกินไป เขาเลยตัดสินใจพูดเตือนสติแม่ แต่แทนที่จะฟังดีๆ กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันหนักมาก ถึงกับบ้านแทบแตกเลยทีเดียว และในขณะที่บ้านกำลังเดือด เหมหงกับสิงห์ก็เริ่มแผนใหญ่ พวกเขาต้องหาทางขโมยกุญแจห้องใต้ดินจากยายจำปา เพื่อเข้าไปเอาพินัยกรรมที่ซ่อนไว้หลังรูปของปู่มนูนกับย่าบุหงา แต่เอ้า ด้านพวงชมพูก็ไม่ใช่เล่นๆ เธอรีบแจ้งไปบอกมณีจันทร์ทันที เพราะเริ่มสงสัยว่าสิงห์เอารูปปู่มนูนกับย่าบุหงาไปทำไม หรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ โอ้โห บอกเลยว่าอาทิตย์นี้เดือด ไกรสรจะรอดจากมนต์ดำได้ไหม พินัยกรรมที่ซ่อนอยู่จะถูกเปิดเผยหรือเปล่า ห้ามพลาดชะตาหงส์ออกอากาศวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31 มณีจันทร์นี่จะร้ายไปถึงไหน น้ำตำลึงจะช่วยไกรสรได้ไหม เมาส์กันหน่อยเร็ว